Everest Sport สีส้มคันนี้ดุมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าของตัวจริงนะคะ ว่าเจอหน้าตาของรถแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ถามพี่สมานก่อนเลย เจอหน้ารถแล้วหล่อไหมคะ
ถูกใจมากเลยครับ
อ่ามองกล้องหน่อยถูกใจกดไลค์หน่อย
รอครับรอไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
ถ้าแต่งรถให้สวยไหม
สวยครับสวยสวยมากถูกใจ
สวยมากอะชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
ครับ
คุณทัศน์แต่งรถได้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ได้สวยถูกใจ ถูกใจ
ค่ะ
ใจถูกใจจริงๆ
จริง ๆ
โอเค
ครับ ไม่ได้พูดเล่นถูกใจจริง
ใช่ตอนแรกที่แบบว่าโทรคุยกันแล้วไฟแนนซ์เป็นไงคะช่วยดูแลดีที่สุดไหม
ๆโอเคครับเขาก็ดูแลดี
ค่ะเสร็จจากรับรถแล้วไปเที่ยวไหนกันต่อคะ
จะ ไหว้พระต่อ
โอเค เอาฤกษ์เอาชัย
<chuckles>
ใช่
ใช
สิริมงคล
ครับใช่ถูกต้อง
่ค่ะ
นะคะ โอเค แล้วก็ประทับใจในการบริการทัดตรงไหน
โอเคครับประทับใจตามงานดีมากครับ
มองกล้อง อ๋อตามงาน
ตามงานดีม
แกชมกล้อง
คุณทัศน์ คุณทัศน์ดูแลดีทุกอย่าง
าก ดูแลดีครับดูแลดีตามงานดีครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ทัดก็มีดอกไม้มอบให้กับลูกค้าแล้วไหว้เรียบร้อยแล้วก็ให้พี่เขาล้อหมุน แล้วก็เตรียมดอกไม้สวยๆให้กับคุณวรินดา แล้วก็คุณพี่สมานนะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาเงินทองเข้าบ้านนะคะ เยอะมากมายก่ายกองหาที่ได้เก็บได้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กัน แล้วก็กด stop เลยเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กัน
All I can say is you're getting in my way and you're making up things that aren't true. You take what you need till there's nothing left for me. It's a phase that you never outgrew. It's all about you. It's all about you. It's all about the things that you wanna do. It's all about you. It's all about you.